สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของ JACKLEKK เก็บมาเล่านะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันถึงประเด็นของเกม Liverpool กับสเปอร์กันหน่อยนะครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะผ่านมา สอง วัน สาม วันแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมวันนั้นเนี่ยยังคงถูกพูดถึงทั้งในสื่อทั้งในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับฉะนั้นเกมนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของเกมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นกันหน่อยนะครับกับ JACKLEKK เก็บมาเล่าครับ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus แกมโบ สนับสนุนโดยอาริฟุตบอล
หนึ่งแต้มจากลอนดอนและเครื่องหมายคำถามถึง เอฟ เอ สถานการณ์ของฟุตบอลอังกฤษในตอนนี้ครับต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องผลการแข่งขันของ Liverpool นะครับแต่ว่าอาจจะรวมไปถึงภาพรวมของสถานการณ์โควิดระบาดในรอบใหม่นี้ด้วยนะครับ มาว่ากันในเกมลีกนัดล่าสุดที่เสมอกับสเปอร์กันก่อนครับเกมนี้เจอเกนคล็อปเจอปัญหาค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะว่าบรรดากองกลางตัวจริงไม่เหลือใครเลยนะครับคนที่เจ็บก่อนหน้านี้ก็ว่าเยอะแล้วนะครับมาในเกมนี้ก็บวกเพิ่มเตียโก้คันทาร่ากับจอร์แดนเฮเดสันเข้าไปอีกนะครับโดยในรายของเตียโก้เนี่ยติดเชื้อโควิดนะครับส่วนกัปตันเฮนโดครับแค่ป่วยครับยังไม่ได้ติดโควิดแต่อย่างใดนะครับ line up เกมเยือนไก่เดือยทองครับจึงมีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งครับคล็อปใช้แนวรับกับแนวรุกชุดเดียวกับที่ชนะนิวคาสเซิลครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะเปลี่ยนแค่แดนกลางครับที่ส่งเจมส์มิลเนอร์นาบีเกอิต้าแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ รูปเกมก็เป็นไปตามคุณภาพของผู้เล่นครับแดนกลางหงแดงเนี่ยสู้เจ้าบ้านไม่ได้นะครับมีหลายจังหวะที่เล่นกันไม่ละเอียดพอแล้วก็มีช่องว่างมากมายเลยครับประตูขึ้นนำของสเปอร์ก็มาจากการโดนตัดบอลในแดนบนนะครับก่อนที่เอนดอมเบเล่ครับจะแทงทะลุช่องให้กับแฮร์รี่เคนหลุดเข้าไปยิงเน้นๆนะครับพอขึ้นนำได้เนี่ยไก่เดือยทองบุกต่อเนื่องครับแล้วก็มีโอกาสงามๆสองครั้งเหน่งๆจากซอนเฮงมินนะครับแล้วก็เดเล่อัลลี่แต่ก็เฉียวไปเฉียวมาครับซึ่งทั้งสองครั้งต้องบอกเลยว่าใจหายแวบทั้งสนามครับแล้วก็ถ้ามองให้ลึกเนี่ยจะพบว่าแดนกลางของ Liverpool ตัดเกมหรือว่าช่วยสกรีนบอลไม่ได้เลยนะครับ บวกกับการที่โกนาเต้เองเนี่ยก็ไม่ได้สั่งการแนวรับได้ดีเท่ากับเวอร์จิลฟานไดด้วยครับเราเลยเห็นลูกหลุดทะลุแบบนี้บ่อยกว่าปกติครับ พอไม่เสียประตูครับดูเหมือน Liverpool จะตั้งเกมของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับจนมาได้ประตูตีเสมออย่างสุดสวยครับลูกนี้ครับผมชอบการขึ้นเกมของร็อบโบนะครับที่ขยันตามไปเก็บตกจากกองหลังสเปอร์ซึ่งเคลียร์ไม่ขาดก่อนที่จะบรรจงตักเข้ากลางไปกับดิโก้โชต้าครับเทคตัวขึ้นหม่งอย่างหมดจดเลยนะครับพาทีมไล่ตามตีเสมอได้ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกสิบนาทีครับในครึ่งแรกเองเนี่ยก็มีจังหวะน่ากังขาอยู่สองครั้งใหญ่ๆนะครับจนทำให้คล็อปเนี่ยต้องเข้าไปคุยกับพอเทียนี่ครับตรงอุโมงค์นะฮะก่อนที่จะลงสนามในครึ่งหลัง ช็อตแรกครับคือตอนที่ดิโก้โชต้าครับโดนกระแทกจากด้านหลังแต่ไม่ได้จุดโทษครับ ส่วนอีกช็อตหนึ่งก็คือลูกที่แฮร์รี่เคนเปิดปุ่มใส่ร็อบโบอย่างน่าเกลียดครับ ซึ่งจังหวะนี้สามารถให้ใบแดงได้แบบสบายๆเลยนะฮะ พอลงสนามในครึ่งหลังมาครับดูเหมือนว่าครอปจะทำการบ้านกับกองกลางมากขึ้นนะครับ การเล่นดูละเอียดและไม่เปิดช่องมากเท่ากับครึ่งเวลาแรก ก่อนที่จะมาควานหาประตูขึ้นนำได้สำเร็จในนาทีที่ หกสิบเก้า ครับจากลูกโหม่งของร็อบโบครับที่ก้มต่ำจนเกือบจะขวิดเข้าไปกับสตั๊ดของนักเตะสเปอร์เลยนะฮะ ลูกนี้ครับเป็นการเข้าทำจากแบ็กสองข้างของ Liverpool ครับ แบ็กขวาเป็นคนตักไปเสาสองให้แบ็กซ้ายหม่งทำประตู ถือว่าเป็นจังหวะจบที่สวยงามลูกหนึ่งเหมือนกันนะครับ ขึ้นนำได้ไม่นานครับ หงแดงมาโดนลงโทษจากกะจังหวะผิดพลาดของอลิสันเบเกอร์ครับจนต้องถูกซอนเฮงมินยิงเสมอเข้าไปแบบนิ่มๆนะครับ ซึ่งลูกนี้ครับต้องยอมรับจริงๆครับว่าช่วงหลังมาเนี่ยต้องบอกว่าพ่อหมีของเราเนี่ยมีช็อตผิดพลาดเยอะเหมือนกันนะครับ ถึงจะเซฟประตูได้ดีแต่ก็มีหลุดง่ายๆบ่อยมากขึ้นจริงๆครับ โดนตีเสมอว่าแย่แล้วนะครับ แต่จังหวะที่เดือดกว่าก็คือใบแดงของแอนดรูโรเบิร์ตสันนั่นเองครับ จังหวะนี้เนี่ยทีแรกผู้ตัดสินจะให้แค่ใบเหลืองนะครับ แต่ว่าพอไปเช็ค วี เอ อาร์ กลับมาเปลี่ยนเป็นใบแดงแทนครับ ทำให้แฟนๆหัวร้อนกันยกใหญ่เลยครับ เพราะมองว่าหากลูกนี้เป็นใบแดงแล้วทำไมจังหวะของแฮร์รี่เคนถึงได้แค่ใบเหลืองครับ ทั้งที่อันตรายมากพอๆกันเลยนะครับ Liverpool ครับเหลือ สิบ คนในช่วง สิบสาม นาทีสุดท้าย คล็อปเองก็แก้เกมด้วยการส่งซิมิกาสครับลงมาเพื่อปิดเกมด้านซ้ายที่หายไป และกลายเป็นว่าพอเหลือ สิบ คนครับ หงแดงจะเล่นได้ละเอียดและเนี้ยบกว่าตอนที่มี สิบเอ็ด คนซะอีกนะครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับทำอะไรกันไม่ได้ทำให้หงแดงเก็บได้แค่หนึ่งคะแนนกลับมาจากลอนดอนครับและตามหลังแมนซิตี้ไกลออกไปเป็น สาม คะแนนแล้วนะครับเกมการแข่งขันยังอีกยาวไกลครับ ตามแค่ สาม คะแนนยังไม่ห่างมากครับ แต่ว่าที่ห่วงก็คือสถานการณ์โควิดครับ ซึ่งทำให้เกมเนี่ยเลื่อนเตะไปหลายคู่ในตอนนี้ และจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในช่วงสำคัญหรือเปล่า ดูง่ายๆครับ จากสเปอร์ตอนนี้พวกเขาลงเตะน้อยกว่าทีมอื่นไปแล้ว สองถึงสาม นัด ไหนจะต้องมีเกมยุโรปให้เล่นอีกนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะถูกยูฟ่าปรับให้แพ้ไปแล้วนะฮะ โปรแกรมที่เหลือครับจะมายัดลงตรงไหนดีครับให้มันสมดุลและไม่เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ พรีเมียร์ลีกครับอาจจะต้องชัดเจนมากขึ้นกับมาตรการครับ แล้วก็ต้องทำให้เร็วด้วยครับ บทเรียนจาก สอง ปีก่อนมีแล้วครับ เราอยู่กับโรคนี้มาค่อนข้างนานพอสมควร ดังนั้นการแก้ปัญหาควรจะทำได้ดีและเร็วกว่ารอบแรกนะครับ การพักลีกครับสักเดือนนึงเนี่ยอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับ แล้วก็ทำให้การแข่งขันกลับมาอยู่ในเส้นทางที่เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบน้อยที่สุดก็เป็นได้ครับ ใครดูคลิปนี้ครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ ไว้จะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญ Suzuki Mega Deal ฉลองยอดขาย Eco Car สองแสน คัน ขับฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุดกว่า ห้าหมื่น บาท รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช